และล่าสุดพี่ชาเพิ่งตอบว่ากำลังไปเมเจอร์ แล้วดูสภาพ
รอก่อนนะ
สวัสดีค่ะ หัวเปียกอยู่เลย คิดถึงอ่ะ ใช่เพิ่งอาบน้ำมา เต้าเนี่ยตอนแรกว่าจะไปหาพี่มากกับพี่ชาที่เมเจอร์ใช่ไหม เสร็จแล้วก็คิดว่าจะไปเฮ้ยทางหาใครก็ไม่มีใครตอบสักคนเห็นพี่ชาไปกินข้าวก็เลยคิดว่าไม่ไปแล้ว แบบว่าแบบนึกว่าไม่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
รอ
เฮ้ยไอ้หิวลาบ
เฮ้ย
อยากลงนรกใช่ไหม จะไม่เซลมุมเก่าอีกมันมุมเก่า เดี๋ยววันหลังไปไลฟ์ที่ดาวอังคารให้นะ โอ้ย
อยากเปลี่ยนมุมปะมุมอะไรอะ
ทำไม
เขาบอกว่ามุมเก่าใช่ปะ
เออนั่นแหละมาดิ
มุมใหม่แหละ
ใหม่ปะล่ะ อย่าแกล้งตัวเองขอร้อง โอ้ย เอาไหม ไลฟ์บนดาวอังคารอ่ะเอาไหม ไม่ <laughs> โอ้ยเวียนหัว โอ้ เดี๋ยวไปนั่งไลฟ์บนดวงจันทร์อย่างเงี้ย เออ ลูกใครเนี่ย รู้ป่ะจะตอบว่าไง ก็ลูกมึงนั่นแหละ
ไม่ได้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 
ชี้ถือว่าไม่มีใครได้ยินอะไรเอา
อะไร
นี่มาใหม่หน่อยเอา
ได้
เนี่ยปอผม น้องไม่ไปกับพี่ชาหรอเนี่ยหนูกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะหรือหนูจะไปหาพี่ชาแต่ว่ากว่าหนูจะไปก็เกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะ ผมอะยังไม่แห้งเลยตอนเนี้ย พนักงานถือของ อ้อขายของเร็ว จะให้อ้อขายของแทน
ต้องพูดว่า ไป ไป ไปที่ตะกร้าเร็ว อะไรอะทำไมวันนี้อ้อสวยจังเอ้า <laughs> พี่ปิงอะ
อ้อมีขนตา
ไม่มีขนตาเหรอ
อ๋อพูดสิขายของ
นี่นะครับนี่เป็นน้ำหอม โค้ดเวย์ น้ำหอมจากแบรนด์ น้ำหอมแท้ต้องน้ำหอมมิสแกรนด์เอาไปเรื่อยเปื่อยอะ
น้ำหอมฟินเวอร์ค่ะ
โอเค น้ำหอมแท้ต้องน้ำหอมฟินเวอร์
ไม่ได้ยินเสียงอะอ้อ
จะได้ยินได้ไง ปากอยู่นี่ได้อยู่นี่ สรุปใครขายอ้อขาย อ้อพูดดังหน่อย ดังแล้วได้ยินไหมได้ยินไหม
<laughs> ไอ้สัตว์สูกูจะแตก
ฮัลโหล อ้อลอง20ออเดอร์
เออเอาเดี๋ยวขายได้20ออเดอร์อะเอาเก้าอี้มาทำไมไม่นั่ง เอามาทำไม
เอามานั่งดู
ขายอ้อขายให้ได้ด้วยนะเดี๋ยวจะดูว่าอ้อได้กี่ออเดอร์
ชิบหายแล้วกดดัน นี่ครับ
ออเดอร์ละ50
นี่
บาท
ออเดอร์ละ50 บาทว่าไม่น่าได้สักบาทแล้วแหละ
เดี๋ยวนี้จะให้โบนัสอ้อเป็นโบนัสวันวาเลนไทน์ย้อนหลัง ให้โบนัสอ้อ
กดให้อ้อแล้วครับอ้อเสียงดังๆอ้อเสียงดังสุดแล้วครับ
ออเดอร์ละ50 บาท
มีครับช่วยจิ้มตะกร้าหน่อยครับ
อ้อมีเวลาแค่เป่าผมแห้ง
ชิบหายแล้วอย่าเพิ่ง ตัดปากแบบ มีครับช่วยกดตะกร้าให้อ้อหน่อยครับ จิ้มตะกร้าครับ ขอคนละ50ออเดอร์พอครับทั้งหมดครับ
โอ้เอาหลายแท้
มีครับช่วยจิ้มตะกร้าหน่อยเร็วครับ อ้อเป็นพี่หรือเป็นน้องครับอ้อเป็น จะเล่นมุกกับสมองไม่ไปอ่ะ มีจิ้มตะกร้าหน่อยเร็วเครื่องสูบน้ำทั้งใดดึงปลั๊กไฟออก อ้อเลยเลยนะ ทุกคนอ้อขอคนละออเดอร์หน่อยครับทั้งหมด 1,000 คนอ้อไม่ขออะไรมากขอคนละ1ออเดอร์ครับออเดอร์ยังไม่ขึ้นเลยครับพี่แน็กบอก
ได้แล้ว100ตอนนี้
ออเดอร์เพิ่งขึ้นแค่2ออเดอร์ครับใครที่กดอ้อขอบคุณมากเลยครับ ช่วยจิ้มตะกร้าหน่อยครับอย่าปัดค้างนี่มันอาย
ใช่
อ้อเต้นขายของเลยครับ มีขอคนละ1ออเดอร์ครับ ไม่ได้ ไม่โอนต้องกดตะกร้าขอแบ่ง
ขอแบ่งยี่มา
เอางี้มีอันกด
สวัสดีค่ะ
50ออเดอร์เดี๋ยวอ้อแบ่งให้ครึ่งหนึ่งคนละครึ่งอ้อร้องเพลงหน่อยเอาเพลงอะไรอะ
ไม่รู้
โอเคไม่ร้องแหละถ้าไม่รู้ นี่ครับช่วยกดหน่อยครับ
อันนี้จะได้ไม่ต้องก้มเออ
เออว่ะ เออทำไมไม่เอามาให้ตั้งแต่แรก ขนตาอ้ออ่อนมาก รู้เลย รู้เลย มิตรที่แท้จริงคือ น้ำหอมครับจิ้มตะกร้า เฮ้ยเราขายไม่คล่องอ่ะอ้อกัดหูตัวเองให้ดูหน่อย แม่บอกว่าอย่ากัดหูหมา อุปสรรคเยอะแท้จริงผมแห้งแล้วว่า
ยัง เป่าจนเหนื่อย
เปียกอีกรอบเลย
เฮ้ยอ้อ
มีครับช่วยกดตะกร้าหน่อยครับน้ำหอมกลิ่น น้ำหอมฟินเวอร์ครับ ฟินเวอร์
ก็ไม่ต้องขายแค่น้ำหอมก็ได้นี่น้ำพริกก็มี
เราก็ไม่บอกตั้งแต่แรกอ่ะก็ยื่นให้แต่น้ำหอม
เฮ้ย
เฮ้ยขึ้นมาบอกแล้ว
นี่มันแพง
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีโล
ทำไมมันไม่มีอันนี้หรอ
ไม่มีโล
ไม่มีโลโก้ไม่ได้หรอได้ดิ
ไม่ได้ขายของเราต้องขายไปให้สุด
เอาไปกดเอง คุ้มไหม กดเองนี่คุ้มไหม
พยายาม ไม่มีครับช่วยกันกดน้ำหอมหน่อยครับแล้วก็กดน้ำพริกก็ได้ครับน้ำพริกหนังไก่กรอบรสต้มยำครับแต่ตอนนี้ไม่มีให้ดูครับเพราะว่ากินหมดแล้วครับ กดจิ้มตะกร้าครับเร็ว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 ผมพี่แน็กจะแห้งแล้วครับ ออสู้เขา อ้อกดสมูน ต้องกดเองใช่ไหมอ่ะ ขอเงินกดหน่อยดิ กดขนมเค้กหนึ่งกล่องแล้วครับขอบคุณมากครับพี่อันมีอันขอบคุณครับ ออนๆครับพี่อ้อ มีครับ ไอเราก็ไม่ได้ชื่อแน็กซะด้วยดิออนไปก็ไม่มีใครสนใจ
ไหนอ้อ
ก็ยังอยู่ที่6มีครับ ช่วยกดตะกร้าให้อ้อนหน่อยครับ อายหน้าตัวเองว่ะ อายตรงขนตาเนี่ย อ้อพูดอ้อนๆหวานๆมีครับช่วยน้องอ้อกดตะกร้าหน่อยครับ น้องอ้อจะเป็นเด็กดี
น้องอ้อจะเป็นเด็กดี
น้องอ้อจะเป็นเด็กดีของมิมีและพี่แน็กครับ
ไม่มี
ตีลังกากดตะกร้ารัว
จริง ไม่มีจริง เป็นเด็กดีของ
มันไม่ได้ห้องมันแคบ
เป็นเด็กดีของทุกคนไม่มีวัน
อ้อเติมแก้มหน่อยเผื่อมีคนกดให้
ไฟมันมืดอ่ะ
ไฟมันมืดนี่เห็นไหม
ผมนี่ใช่ไหม ผมมันเริ่มงอแล้วนะ ไม่เริ่มมันงอเลย
ผมยาวไปเหอะ
สาวหัวหยอง
ยาวไปก็มัดใจเขาไม่ได้หรอก
พูดอย่างกับผมสั้นละมัดใจเขาได้นะ สมน้ำหน้า
เจ็บอ่ะ มีครับกดตะกร้าครับ กดตะกร้ากดตะกร้า กดตะกร้าช่วยหน่อย กดตะกร้าช่วยหน่อยครับ โฟกัสแค่ขนตาพี่อ้อตรงนี้อ้อเจ็บไหมอะ ขาย ชายแท้หยอกเก่งเนี่ย มีครับกดตะกร้าให้หน่อยครับกดแล้ว1ออเดอร์ฝากน้องแน็กจ่ายให้ด้วย
ฮะ
<laughs> ถ้างั้นมีกดสัก5ออเดอร์เดี๋ยวให้พี่แน็กจ่ายนะครับ โอ้โหเจ็บจี๊ด จุกเลยดิอ้อเหมือนกินน้ำอ่ะเฮ้ย7ออเดอร์แล้ว7ออเดอร์แล้ว
ออเดอร์ละ50 บาท ได้หลายกว่ากูอีก ได้เยอะกว่าค่าคอมกูอีกแล้วนะ
พี่อ้ออายุเท่าไหร่ถ้าตอบว่าเท่าพรุ่งนี้เขาจะโกรธปะ
ไม่จ้า
เท่าเมื่อวานเลยอะ <laughs> ร้องเพลงด้วยอ้อร้องเพลงอะไรอะ350แล้วอ้อมีอ้อขอวัน เฮ้ยค่าแรงขั้นต่ำไปเนี่ย 350
เออ เฮ้ยแต่ยังขายของไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะได้350 อ่ะ
เอ้ยมีกดเร็ว เร็วผมพี่แน็กจะแห้งแล้วครับ เห็นด้วยพี่อ้อ จีบอ้อได้ไหมกดออเดอร์ก่อนถึงให้จีบ ขอคนละ50ออเดอร์เฮ้ยไม่คนละ50ขอ50ออเดอร์เดี๋ยวให้จีบ แต่จีบติดไม่ติดก็อีกเรื่องนะ
จีบไม่ติดหรอกอ้อมันมีหวานใจแล้ว
ไม่มีครับ
เฮ้ย
นี่รักพี่แน็กคนเดียว
สาธุ
เป็นน้องที่รักพี่เสมอ แม้ว่า เรา จะแกล้งๆรักกันก็เถอะ มีกดตะกร้าครับมีกดตะกร้า มีแฟนยังเลยครับ ไม่ใช่ใครที่
โอ้ยสุสิเป่าผมแล้วเขาเก็บของแล้วพอดี
อ้อ <laughs> ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วรักไม่แพ้ ไม่ชนะเลย
อะไร
ไม่ชนะรักเสมอ คุณอ้อครับพี่จีนช่วยกดตะกร้าหน่อยครับว่าพูดความจริงหน่อยพี่เฟิร์นช่วยกันกดตะกร้าครับ ช่วยกันกดตะกร้าหน่อยครับ
อ๋อนี่ไง เอ้ยเขาเรียกอะไรยินดีด้วยนะครับรับปริญญาแล้ว
อ๋อพี่เฟิร์นยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะ แล้วก็หลังจากเรียนจบก็ขอให้ได้ทำงานที่อยากทำนะครับ ขอให้มีสุขกับมีความสุขกับงานที่เลือก แล้วก็ขอให้ชีวิตราบรื่น ถ้ามันไม่รื่นก็เอาน้ำมันทาพื้น
รับ17น้องไม่เป็นไรอวยพรก่อนมาอ้อจะอวยพรต่อหมายถึงเขารับวันที่17ไง
รับ17 น้องคืออะไร อ๋ออวยพรไว้ก่อนไง
เหมือนจะมีคลิปหลุดอ้อนะไม่ได้เราอย่าพูดคำนี้ครับมันไม่ดีต่อสังคม <laughs> พี่เฟิร์นขอให้พี่เฟิร์นต้องบอกว่าไงวะ เรียนจบเขาอวยพรอะไรกันอะ
ไม่รู้อะ ไม่เคยเรียนจบ
สุขภาพแข็งแรง <laughs> สุขภาพแข็งแรงแล้วก็จิ้มตะกร้าครับ
เรียนจบขอให้มีงานทำแล้วก็มีเงินเยอะๆมาจิ้มตะกร้านะ
ขอคนเดียว ขอให้มีงานมีเงิน
อุ้ยเรียนจบแล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าเทอมแล้วอะดีหลังจากนี้ก็ทำงานแล้วก็มีตังค์จิ้มตะกร้าแล้วดิ
อือฮึ
แต่กูก็จะไม่เรียนจบ
เอาอะไร กว่าหนูจะเรียนจบพี่แน็กแต่งงานไม่รู้แล้วค่ะน่าจะโสดอีกนานครับ <laughs> ชดฟิวอะ น่าจะขึ้นคานมารุ่นนี้
เฮ้ยพูดไปเรื่อย เห็นอย่างนี้เราก็แซบอยู่นะ
หมายถึ
หนุ่มๆก็มาจีบเยอะอยู่
งใคร
ไม่ถึงไม่รู้
หนุ่มๆคนไหนวะ
แรงปะไอ้อ้อมันชอบแบบ
มีกดตะกร้ากดตะกร้ากดตะกร้าแล้ว
อ้อมันชอบจิกแรงอะ
ไม่กดน้ำหอมก็ ไม่กดน้ำหอมก็กดเขาเรียกอะไรวะ ขนมเค้ก ขนมเค้ก1 กล่องมี10 ชิ้นครับ
หรอ
ใช่
ขายมาไม่เคยรู้ไม่เคยกิน
ออกก็หายพี่แน็กสักคนนี้โอ้โหลำพังตัวเองยังหาไม่ได้เลย
ทำเป็นเซตเดี๋ยวว่าศอกสับใส่
<laughs> ชัดสุด มีกดตะกร้าแล้วกดตะกร้ากดตะกร้า
มันจะแล้วไหม
ฉันว่ามันน่าจะหยดทั้งคืน น่าจะฝนตกอ่ะ กดตะกร้าก่อนกดตะกร้าก่อน ไม่ทันลดละ ทำไมเศร้าจัง กดตะกร้าแล้วไม่มีคนกดตะกร้าเนี่ยเลยเศร้าเนี่ย
ได้กุหลาบกี่ดอก แต่มาโทรมาถามไม่ได้สักดอก มันวาเลนไทน์อะไรล่ะ ไม่ใช่วันวาเลนไทน์ค่ะมันกินเหล้า
วันวาเลนไทน์ไม่เมื่อวานมันเป็นวันพุธวันธรรมดาเลยวันนี้ก็วันพฤหัส
ฟังเพลงเศร้ามาเมื่อวานอะ
เพลงอะไร
ขอให้ความรักมีแต่ความชิบหาย
F ครั้งที่แล้วยังกินไม่หมดเลยเหรอคะ F ไปใหม่ครับจะได้กินอันเก่าให้หมดเพื่อกินอันใหม่
หมดกี่แก้วเมื่อวานนับไม่ถ้วน
จะมาหมดกี่แก้วเลยเมื่อวานนี้กินทั้งคืนกินอยู่แก้วเดียว
ขอดูแคเบข้างไม่ได้ขายแคเบค่ะ
<laughs> อันสิเบิ่งแค่ไปทางหลังนั่นกดตะกร้าก่อน
อุ้ยแต่ว่ามีนะมีเมื่อวานได้ดอกไม้หนึ่งดอกของใครก็ไม่รู้ ใครก็ไม่รู้งงมากอยู่ดีๆเดินเด็กเสิร์ฟเอามาให้
แก้วเดียวกี่รอบ เขาไม่ได้บอกหรอกว่าเสื้อผ้ายังไง
หมายถึงคนให้เหรอ
เออ
ไม่เขาไม่ได้บอกว่าใครให้ เขาแค่บอกว่า คนใส่เสื้อยีนใส่แว่นว่างั้นเขาให้เอามาให้ก็เลยแบบรับแบบเชิดๆแล้วก็เอาไปวางไว้ที่เดิมวางไว้บนโต๊ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าใครให้ เสร็จแล้วก็ไม่ได้เก็บกลับมา
ฉันว่าคนให้มันต้องเสียใจอะเนี่ย
ก็ใครให้ก็ไม่รู้อ่ะ
คนให้ต้องเสียใจนะ
ความสวย
ความสวยนะความมั่นเนี่ยเขาเรียกว่าไฟมั่น
จริง ตกใจนะแบบว่า อันนี้เล่าให้ฟังเลยเมื่อวานไปดูคอนเสิร์ตพี่แพทมา ไปดูคอนเสิร์ตพี่แพทมา เป็นคอนเสิร์ตที่แบบว่าเพลงเศร้าแต่มีแต่คน ยืนเกาะกันเป็นคู่งงมาก คือบางทีฟังเพลงมันก็ยืนคนเดียวก็ได้ ไม่จำเป็นต้องยืนคู่กันหรอก ถูกปะ นั่นแหละ ก็ งั้นแหละ
กดตะกร้าก็กดตะกร้า
ก็ได้ดอกกุหลาบมาหนึ่งดอกนั่นแหละเมื่อวาน
กอดตัวเองก็ได้ครับกอดทำไมแฟนกอดหมอนข้างก็มี
อิจฉาเขาหรือเปล่า เฮ้ย
ไม่ให้ใครอิจฉา
มีหรอก
แล้วทำไมเมื่อดอกไม้เมื่อวานไม่เก็บกลับมา เป็นนี่เสียใจนะ
มึงให้กูเหรอ
<laughs> เอาสาระเรื่องผู้เล่น
เออเอาสาระ มึงซื้อให้ใช่ไหม
เหนื่อยสงสารพี่ตัวเอง
จริงปะเนี่ย
ว่าให้เด็กเสิร์ฟผู้ชายอ่ะถึงไปให้
จริงปะเนี่ย อ้อ ไอ้คือเรื่องจริง
เมื่อวานอ่ะเอาให้เด็กเสิร์ฟผู้ชายตัวเล็กๆอ่ะ จะหาว่าโม้จำได้ยันหน้าเด็กเสิร์ฟอ่ะ เศร้าอ่ะ
โอเค
ร้องเพลง ให้กำลังใจน้องแน็กหน่อย มันร้องไงวะปัญหา
ตอนแรกอ่ะกูก็ไม่สงสารเต็งเท่าไหร่หรอกเพราะมึงบอกว่ามึงเป็นคนซื้อให้กูอ่ะ กูสงสารตัวเองเลย
ก็เห็น มันข้ามวันแล้วนะที่แบบอุ้ยเหี้ย14 กุมภาพันธ์พี่กูไม่ได้เลยอ่ะแล้วเดินไปหน้าร้านพอดีก็แบบ เอ้ามีดอกกุหลาบอะไรเงี้ยก็เลยแบบพี่ดอกเท่าไหร่ก็เลยเดินเข้าไปรอบแรกว่าจะถือไปให้แหละก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวพี่เสียใจไง
ดีแล้วที่ทิ้งไว้ตรงนั้น ดีแล้วที่ทิ้งไว้ตรงนั้น
ไม่ก็กลัวแบบเอาไปให้แล้วแบบจะงงไงว่าเอามาให้ทำไงก็เลยฝากเด็กเสิร์ฟไป เด็กเสิร์ฟผู้ชายตัวเล็กๆ
พีคมากเรื่องนี้พีคมากความสวยเป็นไงล่ะ
ความสวย
สวย กำลังสวยเลยได้ดอกไม้หนึ่งดอกใครก็ไม่รู้ให้ไง ความเป็นจริงแล้ว
ไม่แต่มันข้ามเที่ยงคืนแล้ว
โอ้ชีวิตกู พูดไม่ออกเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่นั่นคือความสวยของพี่สาว ความฝันทำให้ฉันเติบโตอี
อะไรวะ
<laughs> พูดบ่อยว่าคนให้เสียใจนะ
ร้องไห้เลยไม่ อุ้ยพีคมาก เป็นไง เป็นเรื่องความพีคที่แบบโอ้ฉันแบบอุ้ยมีคนให้ดอกไม้ วันวาเลนไทน์เขาต้องเตะถูกตาต้องใจเขาแน่ๆเลยเป็นไง ต้องมีใครสักคนแหละว่าให้มา
กรรมการอึ้ง
น้อยอ่ะ
ไม่ทำไรอีกแล้ว ความสวยทำผิด
น้อยอ่ะ
มันสวยเมื่อวานเธอแต่งหน้าสวยด้วยแต่เธอใส่แว่น ใส่เสื้อแขนยาวยีน แต่ไม่ได้ดอกไม้สักดอก
ดอกไม้มันก็แค่ดอกไม้เอาไปทำไมชีวิต
เอาแต่มันเป็นสิ่งที่สื่อแทนใจไง นี่ก็สื่อแทนใจไงนี่รักพี่
ซื้อให้ผู้หญิงเป็นช่อซื้อให้พี่ดอกหนึ่ง ซื้อให้ผู้หญิงเป็นช่อซื้อให้พี่ดอกเดียว ก็คิดเอาว่ามันรักใครมากกว่า
ซื้อให้เป็นช่อก็คือหลายคนไง
หลายคนอะไร
ให้ดอกเดียวก็คือหนึ่งในใจ หนึ่งเดียวที่สุดในใจ
เจ็บไหม
อะไร
แผลแบบสี่ข้างถลอกหมดแล้ว โอ้ยเหนื่อย
เอาอย่าแถก
เหนื่อยว่ะ
ดตะกร้าก่อน กดตะกร้าก่อน
เหนื่อยว่ะท้อว่ะ
กดตะกร้าก่อน ก็ ไง ก็เราไม่ใช่เด็กผู้หญิงอะ
ร้องไห้เลย ร้องไห้เลย
พี่กับสาวความสำคัญมันต่างกันเนาะ เสียงหนึ่งเสียงสองทำอะไรอยู่ครับขายของครับพี่
ร้องไห้เลย
เบบี้จำแก่น ขายของอยู่กดตะกร้าหน่อย เราเป็นพี่อะ <laughs> ก็อย่าน้อยใจดิ พี่ว่าไหนหมา ยายหวีเก็บหมา ในตู้เดี๋ยวเล่นให้
เนี่ยอยู่บนเนี่ยมา
เอาเหรอ
ทุกคนวันนี้หนูไม่ได้มาทำอะไรมากมาย รู้ว่านี่คือความหวังของทุกคน เลือกผู้หญิงก่อน นับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
ไหนบอกว่า5วะ มีกดตะกร้า ให้แล้วก็กดตะกร้าครับ แลกกันขอเด้งตอนนี้ขึ้น50ออเดอร์ไม่ต้องรอถูก <laughs> กดไปก่อน
นับแบบใด ไม่ทัน
เอาปาดขันโดนปานี่แล้วท่าน
เร็วมาก เยอะจัด ไม่เยอะนะ
ไม่เยอะนะ เยอะปะก็ไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะ มันแค่ตัวกลับเฉยๆนะเนี่ย
อันนี้กลับให้แล้วไง
กลับให้แล้วซื้อแค่นี้เลยนี่ พอ
พยายามสุดละ
ไหนเช็คก่อน ว่าถ้าเราออกไปตอนนี้เราจะถึงเมเจอร์กี่โมง
แป๊บเดียวเพราะรถไม่ติดเฮ้ย12 อว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เมเจอร์รัชโยธิน ใช่ไหม
ใช่ ประมาณ18 นาที
โอ้โหอ๋อครึ่งชั่วโมง
ไม่ถึง
นี่
ปกติก็ไปแป๊บเดียวไม่ถึง แบบนี้กับแบบไอ้นั่นมันไม่ตรงกัน นี่กดตะกร้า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 ได้แล้วก็กดตะกร้า น่ะเห็นไหมพรหมลิขิต ล่างสุด กดไอ้นี่ พี่อ้อนะเหมือนพี่เลิกลักเลยค่ะอ๋อพี่ชื่อล็อกแรกครับเป็นน้องพี่เลิกลัก มืออื่นเตรียมซื้อคอนโดใหม่วะ
ทุกคนค่ะ หนูไปแล้วเดี๋ยวหนูไปแต่งตัวออกไปหาพี่ชาก่อน
ไปแล้ว
ไปแล้ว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 
ไปแล้ว
เจอกันนะ
อ้อชื่อเล่นชื่ออะไรครับอ้อชื่อเล่นชื่อแน็กครับ
เจอกันนะเจอกันเจอกันเจอกัน
เจอกันเจอกันเจอกัน บ๊ายบุย
บ๊ายบาย
เอาอะไรไปขายเอาใจ เพราะมีไปเขาก็ไม่เอาหรอกเอาไปขาย
เอาอ้อไปขายใครจะซื้อเตรียมเงินได้เลย
ไม่มี